ก็สวัสดีตอนเย็นๆครับทุกคนก็อยู่กับช่างอะตอมออนทัวร์ตู้ทึบแคป Thailand นะครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลา จะ5 โมงแล้วครับทุกคน 4:21 นาทีนะครับ 16:21 นาทีครับก็ผมอยู่แถวสาย2นะครับตอนนี้ ก็เอาทรายแมวมาลง จุดสุดท้ายที่บางบัวทองนะครับแล้วลูกค้าให้รับของกลับไปให้ด้วยนะครับ ไปลงที่ตะเคียนเตี้ยนะครับชลบุรีนะครับทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดูของครับ ก็มีมู่เล่2ตัวนะครับแล้วก็ มู่เล่ใหญ่มู่เล่เล็ก แล้วก็มีของ3ลังนะครับ ก็เก็บมาจาก จักรวรรดิ ด้วยแล้วก็มาที่สาย2ที่เดิมด้วยนะครับ ก็ไปทางลงที่เดิมครับตะเคียนเตี้ยเที่ยวที่2ของวันนี้ครับทุกคน เดี๋ยวผมให้ดูปลายทาง ใช้เวลาวิ่งประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่19นะทุกคน19 เดือน 9นะครับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับ ทางด่วน2 ชั่วโมง 17 นาทีครับ147 กิโลเมตรครับ ก็น่าจะด่วนไปเลยอ่ะทุกคน
ไปยังถนนอัศวพิเชษฐ์ คลองบ้านไทร
น่าจะด่วนกาญจนาไปลง บางนาตราดแล้วก็ไปต่ออีกทีหนึ่งด่านบางพระนะครับเพื่อที่จะประหยัดค่าทางด่วนนะครับ เดี๋ยวดูกันอีกทีครับว่ารถติดไหมถ้ารถติดอาจจะด่วนยาวเลยครับ ไปทุกคนเดินทางครับ ก็ผมไปกลับรถมาแล้วนะทุกคนก็คือที่รับของจะอยู่ฝั่งกาญจนาขาออกบางใหญ่นะครับ ก็ไปกลับรถมาเข้าขาเข้านะครับ ก็เมื่อเช้าว่าจะถ่ายคลิปอยู่ทุกคนงานทรายแมววันนี้ ทีเนี้ย แมลงเข้าหูเองแต่เมื่อคืนนะผมเลย อารมณ์ไม่ค่อยจอยเท่าไหร่ ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วครับ คือมันเป็นอึมๆในหูอะ เหมือนหูมันได้ยินไม่ชัดอะทุกคน ไม่รู้อะไรเข้าไป นอนตื่นมาได้ยินแต่เสียงในหูงงเลย เอาน้ำกรอกก็ไม่ออก เอาไปเอามาออกเอง ก็สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้270ท่านแล้วนะครับ ก็กราบขอบพระคุณมากๆครับผม คลิปนี้พาไปตะเคียนเตี้ยนะครับกับกล้องตัวใหม่นะครับ เราลงไปรอบที่แล้วเป็นกล้องตัวเก่านะทุกคน ไฟล์ภาพไฟล์เสียงมันก็จะไม่โอเคเท่าไหร่ครับกล้องตัวใหม่มันก็จะเก็บเสียงได้ดีกว่านะครับ ก็งานเที่ยวแรกลูกค้าโอนจ่ายเรียบร้อยนะครับงานทรายแมว ก็เหลืองานเที่ยวนี้ครับของถึงปลายทางเดี๋ยวลูกค้าโอนตามอีกทีครับ แยกจ่าย2บินนะครับ2เที่ยว ก็เป็นลูกค้าคนเดียวกันนะครับกับงานทรายแมวนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้ามากครับผม ก็เดือนนี้วิ่งทรายแมวมีงานกลับทั้ง3รอบเลยครับผม2รอบ2อาทิตย์ที่แล้วเป็นงาน ลาลามูฟนะครับ ส่วนอาทิตย์นี้ ศุกร์นี้เป็นงาน ลูกค้าเองเลยนะครับ ทั้งไปทั้งกลับนะครับ ผมถือว่าผมโอเคเลย บริการเต็มที่ครับ ขนส่งสินค้าของลูกค้าให้เหมือนสินค้าของเรานะครับ ลูกค้าไว้วางใจได้นะครับ เอาเข้าเลนหลักครับทุกคน ก็มันมีเลนพักอยู่นะครับแต่ว่าก็ดูดีๆนะทุกคน ผมจะสุดแล้วแต่พี่เขายังไม่ยอมให้ออกเลย เดี๋ยวให้พี่เขาไปก่อนก็ได้ครับ ไปเดินทางบนกาญจนาภิเษกครับทุกคน มุ่งหน้าด่านบางขุนเทียนนะครับด่านจ่ายบัตรค่าผ่านทางนะครับ ก็ถึงด่านบางแก้วแล้วครับทุกคน เดี๋ยวผมจะลงบางนาตราดนะครับเดี๋ยววิ่งบางนาตราดไปครับ เอา มาจอป้องออกว่างนี่ตัวย่ำเด็ด เราก็นึกว่าออกไม่ได้55 บาทนะครับ จ่ายแล้วออกเลย ไม่เสร็จไม่ต้องครับเราไม่ได้ใช้นะ กี่โมงแล้วนะ 5:20ครับ ตอนนี้ ด่านบางแก้ว3 ก็วิ่งกาญจนามาจากด่านบางขุนเทียนมาลงด่านบางแก้วมีอุบัติเหตุ2จุดนะครับ ก่อนลงหน้าด่านจุดหนึ่งนะครับก่อนลงหน้าด่านบางขุนเทียนจุดหนึ่งนะครับ ขาออกพระราม2นะทุกคน แล้วก็ลงสะพานภูมิพลมาอีกจุดหนึ่ง ขึ้นฝั่งซ้ายดีกว่า ก็ลงบางนาตราดขาออกมาแล้วทุกคน ก็จะวิ่งบางนาตราดยาวๆครับไปออกเลี่ยงเมืองชลบุรีนะครับทีนี้แล้วก็ไปด่วนอีกด่านบางพระครับ ไปกันต่อ ก็อยู่กม34แล้วครับทุกคน รถติดแล้วครับหน้าเวลโก โดนเวลาคนเลิกงานพอดีครับผม 6 โมงพอดีเป๊ะเลย น่าจะถึงลูกค้าประมาณทุ่มครึ่งครับ ลูกค้าไลน์มาถามว่าจะถึงกี่โมงนะครับ ก็เลย แคปหน้าจอส่งให้ลูกค้าไปครับ วันศุกร์มันก็จะวิ่งยากหน่อยครับไม่เหมือนวันธรรมดา รถเยอะเยอะจริงครับวันศุกร์เยอะกว่าปกติ เขาทำยูเทิร์นนี้เสร็จก็น่าจะโล่งอะทุกคน ยูเทิร์นตรงหน้าเวลโกนะครับกม3435แปลนก็จะประมาณนี้ทุกคน รถพนักงานเริ่มเยอะแล้วครับ เข้ากะดึกนะครับก็เข้าประมาณทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่งประมาณนี้ทุกคน ผมก็เฮ็ดเพราะว่า ผมก็ทำอยู่นิคม อันนี้แหละแต่ก่อนผมจะออกมาวิ่งงานทำอยู่นิคม เวโกนี่นะครับ ทำอยู่ซอย6ไปก่อน ก็โรงงานมันตั้งดีอยู่นะครับเพราะว่าโอมันเยอะนะครับที่ผมไปทำ แต่ทีนี้ช่วงโควิดอะ มันไม่ค่อยมีโอครับก็เลยอยู่ไม่ได้ค่าฐาน ค่าแรงเราน้อยนะครับแต่ว่าเป็นไอ้นี่ทุกคนเป็นพนักงานบริษัทนะไม่มีทรัพย์ ก็คือ ทดลองงาน4 เดือนครับ แล้วก็บรรจุเป็นพนักงานบริษัทแต่ว่าจะได้รายวันนะครับเขาไม่ได้ให้รายเดือนนะครับ แต่ว่าฐานเงินเดือนอะไอ้ฐานค่าแรงค่อนข้างสูงนะครับ จาก345ช่วงผมอยู่อะ ก็อยู่ปีที่2มันขยับมาเป็น400นะครับ ก็ขึ้นมา50 กว่าบาทนะครับ ปีเดียวนะครับ แต่ว่าผมทำงานไม่เคยขาดเลยไม่เคยขาดไม่เคยลา แล้วก็ไม่เคยออกกูเลยอ่ะปีหนึ่งอ่ะ ก่อนโควิดจะมา ทำวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับจะได้พักก็ต่อเมื่อ อาทิตย์ไหนที่ว่าเปลี่ยนกะนะครับ เงินเดือนดีจริงครับเดือนหนึ่งได้ตั้ง 20,000 อ่ะ โอบานนะ ทุกวันนี้ไม่ค่อยมีแล้วครับทุกวันนี้ส่วนมากเขารับแต่เด็กซับกัน เพราะว่าซับไม่ต้องมานั่งจ่ายโบนัสนะครับ แล้วก็ไม่ต้องมานั่งจ่ายรายเดือนด้วย ก็ไหลไปเรื่อยทุกคน สวัสดียามค่ำคืนครับทุกคน <laughs> ตอนนี้เป็นเวลา 18:47 น.แล้วครับ กำลังจะถึงด่านรับบัตรบางพระครับทุกคน ไม่รู้ว่าจะมองเห็นหรือเปล่านะครับ ก็จากด่านบางพระไปไม่ไกลครับผม ไปลงด่านหนองขามนะครับแล้วก็วิ่งเลียบมอเตอร์เวย์หมายเลข 7ไป รถก็ยังเยอะอยู่เลยครับ ขนาดออกมาต่างจังหวัดแล้วนะเนี่ย รถเป็นเส้นเลยครับทุกคนขาออก ก็วิ่งยืนพื้น60-70เรื่อยๆนะครับ วิ่งเร็วไม่ได้ครับ ซีฟน้ำมันนะครับทุกคน ผมเลี้ยงหมูอยู่ ค่าเที่ยวจะเหลือเยอะเหลือน้อยขึ้นอยู่กับน้ำมันเนี่ยทุกคนปัจจัยหลักเลย บางทีค่าเที่ยวเท่ากันก็วิ่งเหลือไม่เท่ากันนะครับ ใครเท้าเบาคนนั้นได้เปรียบ เข้าฝั่งซ้ายดีกว่าครับจะได้ไม่ต้องตัด เพราะเข้าฝั่งขวาต้องตัดออกมาฝั่งซ้ายเหมือนเดิมครับ รถมันเยอะแล้ว มันมืดด้วยทุกคนผมเลยไม่อยากเข้าฝั่งนั้นมองยาก ครับ เดี๋ยวผมขอส่งขึ้นไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะลงซ้ายให้ โอเค แซงไปเลย เปิดทำไมไฟสูงไม่เข้าใจ ไฟสู ดีจังเลย แหลมฉบัง 21 นาที พัทยา 31 นาที อู่ตะเภา 44 นาทีครับทุกคน ไปกันต่อ ก็ถึงปลายทางแล้วครับทุกคน โอ้โหทาง ทำไมมันเละจัง ตอนนี้ ทุ่มครึ่งครับ โอ้ดูถนนหนทาง โอ้โห มาเปื้อนตรงปลายทางพอดีเลยทุกคน ก็ถึงปลายทางเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคน โทรหาลูกค้าก่อน ไม่รู้แกอยู่บ้านหรือเปล่า โทรหาลูกค้าก่อนครับผม จบงานเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลา จะ 2 ทุ่มแล้วครับ ก็อยู่ปตท.หนองแขวะนะครับ มุ่งหน้าแหลมนะครับ ตีเปล่ากลับบ้านครับทุกคน วันนี้พอแล้วครับ 2 เที่ยว 60 กิโลครับ ปลายทางบางปะกง ไปลุยโคลนมาเมื่อกี้ทุกคน หลุมอย่างลึกอะทางเข้าโกดังลูกค้า ก็เดี๋ยวพักรถก่อนครับสัก 10-20 นาทีนะครับเดี๋ยวค่อยกลับนะทุกคน ทั้งวันตั้งแต่8 โมงเช้า ผมออกจากบ้านตั้งแต่6 โมง ก็วันนี้ถือว่าคุ้มอยู่ครับทุกคน ก็เป็นงานนอกทั้งหมดนะครับไม่มีงานแอปนะครับวันนี้ ก็ราคาโอเคอยู่ครับ วิ่งไปทั้งหมด400 โลนะครับวันนี้ ก็หมดน้ำมันไปประมาณ1,100ครับ เก็บของก่อนครับ เคลียร์ขยะไปทิ้งก่อน กินข้าวก็ได้ซื้อมากินบนรถครับวันนี้กลัวงานมันเสร็จดึกนะครับ ก็ดึกเหมือนเดิม ขนาดไม่ค่อยได้จอดนะเนี่ย หมดค่าทางด่วนไปประมาณ200อ่ะวันนี้ สุดเกิน ก็พรุ่งนี้เดี๋ยวดูก่อนครับว่าจะมีงานวิ่งไหมถ้าไม่มีก็น่าจะหยุดอีกครับ อาทิตย์หนึ่งวิ่งงาน 2-3 วันครับช่วงนี้ งานมันน้อยนะครับ งานแอปก็ราคาไม่ได้ก็ไม่อยากวิ่งนะทุกคนเลือกเอาที่ราคามันได้นะครับ เพราะว่า วิ่งไม่เหลือก็ไม่รู้จะวิ่งทำไมอะทุกคน ไหนจะค่าน้ำมูกน้ำมันค่าสึกหรออีกนะครับแต่ละเดือน ก็วิ่งเอาเฉพาะงานไหนมันเหลือนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องอะตอมออนทัวร์ตู้ทึบแคป Thailand ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ